สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง KANNIKA Truck ปลายทินพมดิตนะฮะ กรรณิกาจ้ากรรณิกาทรัคกันนะครับท่านผู้ชม งานประโคนชัยครับเริ่มกลับมาทำอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ฟ้าฝนแล้วก็พายุนะฮะสงบลง นู่นแหละครับน้ำ ปริมาณเกินความจุของอ่างนะฮะ งานขุดลอกแก้มลิงนะผู้ชม มาแล้วครับเริ่มทยอยกันมาแล้วโปรเปีย สามร้อยยี่สิบ โอ้คันนี้สามหกเลยผู้ชม ไปเดี๋ยวเราตามกันครับไปดูงานดำกัน เพิ่งผ่านลอยกระทงมานะผู้ชมต้นเดือนพฤศจิกายน หกสามนี่แป๊บๆก็จะหมดปีหกสามแล้ว อีกเดือนเศษๆครับท่านผู้ชม ไปไปดูงานดำ รับประกันได้ครับงานเหนือแน่นอน โอ้คุณป้าคุณป้าขับรถไถนะยังอยู่ครับเฟี้ยวเหลือเกิน มาดูคนตัวเล็กครับแต่ว่าขับคันใหญ่ นี่นี่นี่สุดหล่อหรอสวัสดีครับสุดหล่อ
ไปถ่ายไหนมาครับพี่
พี่ก็รออยู่แถวนี้แหละ
อายุเข้าใกล้ทำงาน
อ๋อ มามาดูคุณป้าสายดันเราหน่อย สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> คิดว่าจะไม่ได้ทำงานกันแล้วเนี่ย <laughs> เออ ก็เกือบท่วมไปหอสูบน้ำกันเนาะ เจ๊ใจถึงนะครับ ดันลงไปเลย โอ้เสียงใหญ่ดีฮะคันนี้ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม โอ้ หนึ่ง เอ็ม นี่แทบไม่ได้เจอเลยครับ มันกี่แรงล่ะคราวนี้เนี่ย <laughs> เดี๋ยวไว้มีโอกาสฮะไปสอบถามกัน แต่แรงดีอยู่ครับสู้กับดินหนืดๆเมื่อกี้ได้ฮะ ดันไม่สุดครับ โอ้ท่าสวยครับผู้ชม ลองดูครับดูแต่ละคัน เด็ดๆกันทั้งนั้นฮะถึงจะแก่นะครับ แต่ก็เก๋านะ <laughs> นี่คือระดับตำนานหมดเลยนะครับชมในพื้นที่ตรงนี้ ร็อกครับพี่ร็อกเรา แก่แต่เก๋านะฮะคอนเซปต์เราเดี๋ยวสักพัก ก็คงไปวิ่งอ้อยแล้วครับ โอ้ซ้ายลงครับซ้ายลง โอ้ ดุทุกขัน <laughs> เจ๊เจ๊ชี้หน้าเลย เจ๊บอกว่าจะโชว์เธอ สายโดดจ้าปะสายโดด เอฟ เอ็ม หนึ่ง เจ ครับ หนึ่ง เจ ก็น่าจะสองร้อยสิบนะฮะ คุณป๋าขับเองครับผู้ชม แหมลมดีใช้ได้เลยครับ เอาตัวแรงเรามาอีกรอบแล้วครับ อุ้ย ลึกจังเลย <laughs> เอา เขามั่นใจใน รถตัวเองนะผู้ชม ลองดูครับ พอได้อยู่แน่นอยู่ฮะ แหม ใช้ได้ครับใช้ได้ ไม่ธรรมดาฮะ สมครับสมกับวางเครื่องสามหกศูนย์มา ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและก็ติดตามกัน ลากันเลยนะฮะไปแล้วครับผมสวัสดีครับ